ที่บริเวณถนนราชดำเนินในนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาผ่านป้อมพระเดชรัศกรไปตามถนนหน้าพระลานซึ่งเป็นแนวราชวิถีที่จะยาตราริ้วกระบวนที่ 4นะครับก็มี ทหาร3เหล่าทัพแล้วก็เจ้าพนักงานตำรวจนะครับเรียงรายอารักขาเส้นทางอยู่นะครับที่บริเวณนอกรั้วราชวัตรก็มีริ้วกระบวนที่4นั่นเองในทหารที่เป็นคู่แห่ ซึ่งมีลักษณะริ้วกระบวนคงจะใกล้เคียงกันกับเมื่อวานนี้นะครับระหว่างที่รอเวลาตรงนี้ขออนุญาตให้คุณ อภิญญาและคุณยาดาช่วยกันเรียนลำดับ นะครับของริ้วกระบวนซึ่ง เมื่อเวลาที่เราได้ชมการถ่ายทอดจริงๆแล้วอาจจะมีข้อจำกัดว่าได้เรื่องภาพนะครับอาจจะต้องตัดภาพสลับกลับไปมาทำให้ท่านผู้ชมนึกจินตนาการไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักอย่างไรก็ตามขอใช้เวลาช่วงนี้ครับเรียนลำดับในริ้วกระบวนไปโดยลำดับครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับริ้วกระบวนที่ 4 ซึ่งเป็นริ้วกระบวนเชิญพระบรมอัฐิและพระราชสรีรังคารจากพระเมรุมาตรเข้าสู่พระบรมมหาราชวังนั้นนะคะก็จะเริ่มต้นริ้วขบวนด้วยนายตำรวจขี่ม้านำ1คู่ค่ะจากนั้นก็จะนำริ้วโดยนายอรุณรัตน์นีลรัตตานนท์ ธงสามชายนะคะจากกรมพลาธิการทหารบกประตูหน้าคือนายวัชรินทร์ช้อนวัฒนะนายสุภเลิศคันธนเสวี คู่แห่ในทหารจะแต่งเครื่องแบบเต็มยศค่ะจะเป็นทหารยศร้อยเอกถึงพันโทนะคะ มีทหารรวมทั้งสิ้น276นายแบ่งเป็นทหารบกริ้วสายนอก2สายสายละ69นะคะรวมเป็น138ทหารเรือริ้วสายใน2สายสายละ35เป็น70นายทหารอากาศริ้วสายใน2สายสายละ34เป็น68นายค่ะ ลำดับถัดมาก็จะเป็น กลองชนะแดงลายทองนะคะกลองชนะเงินกลองชนะทองแล้วก็จ่าปีจ่ากลองค่ะ
ถัดจากนั้นมานะคะก็จะเป็นแตรฝรั่ง แตรงอน สัง รวมทั้งหมด 52 นายด้วยกันจากกองทัพเรือนะคะ ต่อมาด้วยสารวัตรกลองจากโรงเรียนเตรียมทหาร สารวัตรแตรจากกองทัพเรือ ขออภัยค่ะ คุมฉัตรเครื่องสูงหักทองขวางหน้าจากกรมพลาธิการทหารบก2นายกำกับเครื่องสูงหักทองขวางหน้า โดยนายทวีผิวบางกูลนะคะฉัตรเครื่องสูงหักทองขวางหน้าพระที่นั่งราเชนทรยาน ประกอบไปด้วยฉัตร7ชั้น2นายฉัตร5ชั้น6นายและก็บังแทรกอีก4รวมเป็น12จากกรมพลาธิการทหารบกค่ะ ลำดับต่อไปเป็นมหาดเล็กหลวงเชิญพระแสงหว่างเครื่องหน้าโดยนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธ 6 คนกำกับพระแสงหว่างเครื่องหน้าโดยครูโรงเรียนวชิราวุธ ประธานกรรมการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพคือพระท่านนายกรัฐมนตรีนายบรรหารศิลปอาชา ผู้อำนวยการกระบวนพระราชอิสริยยศ ลำดับต่อไปก็คือรองผู้อำนวยการกระบวนพระราชอิสริยยศ เจ้ากรมกิจการทหารเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกนะคะผู้ช่วยรองผู้อำนวยการกระบวนพระราชอิสริยยศคือผู้อำนวยการกองพระราชพิธี ลำดับต่อไปเป็นผู้บอกกระบวนกลับสัญญาณคือนายอัด วาสภูติกำกับพระที่นั่งราเชนทรยานโดยนายอัญชิต สวาคพันธ์ คุมพระที่นั่งราเชนทรยานโดยกรมศิลปากรค่ะ
แต่ละลำดับถัดมาก็จะเป็นคุมคนหามพระที่นั่งราเชนทรยานนะคะ จากนั้นจะเป็นพระที่นั่งราเชนทรยานทรงพระโกศพระบรมอัฐิ คนหามจากกรมการขนส่งทหารบกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นคู่เคียงพระโกศพระบรมอัฐิพระที่นั่งราเชนทรยานจะเป็นข้าราชการพลเรือนชั้นผู้ใหญ่ข้างละ8รวม2ข้างเป็น16นายค่ะข้าราชการนี้ก็จะมาจากระดับปลัดกระทรวงและก็รองปลัดกระทรวงนะคะจากนั้นถัดมาเป็นทหารนายพลราชองครักษ์ข้างละ8นายรวม2ข้างเป็น16นายด้วยกัน ลำดับถัดมาเป็นตำรวจหลวงเป็นคู่แห่2ข้างข้างละ10นายเป็นนักเรียนจากโรงเรียนวชิราวุธค่ะ ถัดมาเป็นมหาดเล็กหลวงเป็นคู่แห่2ข้างข้างละ10นายเช่นกันก็นักเรียนจากโรงเรียนวชิราวุธนะคะ พนักงานภูษามาลาประคองคือนายสิริพรวัชโรไทย ปรากฏมีนายประสูติพึ่งเงินในประชุมเอี่ยมสะอาดจะผลัดเปลี่ยนกันนะคะบางพระศูนย์คือนายทาตรีประณีตทองพัดโบกนายสุภัทรชัยเนียมอบปั้น จากนั้นก็จะเป็น อินเชิญพุ่มต้นไม้เงินพรหมเชิญพุ่มต้นไม้ทองนะคะ กำกับอินพรหมตำรวจหลวงนำพระราชสรีรังคารพระวศรีวิกาการเชิญพระราชสรีรังคารคนหาม คุมคนหามพระวศรีวิกาการนะคะ ลำดับถัดมาก็จะเป็นกำกับพระวศรีวิกาการคือนายสมนึกประดับทรัพย์ศรีบังพระศูนย์พระกฎพัดโบกภูษามาลาประคองคู่เคียงพระราชสรีรังคารพระวศรีวิกาการซึ่งก็จะเป็นข้าราชการในพระองค์แต่งเครื่องแบบเต็มยศค่ะจากสำนักพระราชวังสำนักราชเลขาธิการข้างละ8รวม2ข้างเป็น16ท่านนะคะ อินเชิญจามอนหักทองขวางพรหมเชิญจามอนหักทองขวาง ฉัตรเครื่องสูงหักทองขวางหลัง ก็จะมีฉัตร7ชั้น ฉัตร5ชั้นนะคะบังแทรก2ชุมสาย4คุมเครื่องสูงหักทองขวางหลังมหาดเล็กหลวงเชิญพระแสงหว่างเครื่องกำกับเชิญพระแสงหว่างเครื่องหลังพระประยุรญาตเชิญเครื่องราชอิสริยยศของพระบรมอัฐิและก็ประตูหลังค่ะ
ครับที่คุณอภิญญาและคุณยาดาเรียนไปนั้นนะครับเป็นรายละเอียดของริ้วกระบวนพระราชอิสริยศนะครับ เป็นต้นว่าท่านที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือผู้บอกกลับสัญญาณคุณอัดวาสภูตินะครับเจ้าพนักงานได้เชิญพระที่นั่งราเชนทรยาน มาประดิษฐานรอเข้าริ้วกระบวนที่บริเวณหน้า พระที่นั่งทรงธรรมนะครับอีกสักครู่หนึ่งเมื่อการบำเพ็ญพระราชกุศลบนพระที่นั่งทรงธรรมเสร็จสิ้นแล้วก็จะได้เชิญพระโกศพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานบนพระที่นั่งราเชนทรยานองค์นี้นะครับ
เมื่อกล่าวถึงพระที่นั่งราเชนทรยานแล้วนะคะพระราชยานอีกหนึ่งองค์ซึ่งสมควรจะพูดถึงซึ่งเป็นพระราชยานที่คู่เคียงกันสำหรับ เชิญพระราชสรีรางคารก็คือพระวศรีวิกาการนะคะ ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นพระราชยานคานหามสำหรับพระราชขัติยราชนารีประทับโดยเสด็จสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในกระบวนพระยุหยาตราสถลมากหรือกระบวนราบนะคะซึ่งสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2440 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และปัจจุบันนี้ก็อยู่ในความดูแลรักษาของสำนักพระราชวังนะคะสำหรับในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และในงานถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในครั้งนี้ก็ใช้พระวศรีวิกาการสำหรับเชิญพระอบพระราชสรีรางคารจากพระเมรุมาตรท้องสนามหลวงไปยังพระบรมมหาราชวัง
ท่านผู้ชมครับตรงนี้มีเกร็ดความรู้ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าในกรณีที่เป็นการเชิญพระราชสรีรังคารถ้าเป็นเจ้านายขัตติยราชนารีนั้นจะเชิญด้วยพระวศรีวิกาการซึ่งปกติเป็นพระราชยานคานหามมีหลังคาเป็นรูปเหมือนเรือนขนาดย่อมเนี่ยนะครับสำหรับเจ้านายราชนารีก็จะเชิญพระอบทองที่บรรจุพระราชสรีรังคารขึ้นประดิษฐานบนพระวศรีวิกาการแต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีงานพระเมรุของเจ้านาย ที่ทรงเป็นเจ้านายฝ่ายหน้าคือเป็นเจ้านายผู้ชายนะครับ การเชิญพระราชสรีรังคารนั้นจะเชิญด้วยพระราชยานกงซึ่งเป็นพระราชยานคานหามที่ไม่มีหลังคานะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับเสลี่ยงนั่งเฉยๆที่เรียกพระราชยานกงนั้นเพราะว่ามีพนัก เป็นไม้ดัด รองรับพระปฤษฎางค์นะครับในเวลาที่เป็นพระราชยานโดยเสด็จทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะเป็น ที่เชิญพระราชยานสำหรับเชิญพระราชสรีรังคารเจ้านายฝ่ายหน้าครับ คราวนี้ก็ได้เห็นความงามของพระที่นั่งราเชนทรยานโดยใกล้ชิดแล้วนะครับตั้งแต่ส่วนยอดเรื่อยลงมาจนกระทั่งถึงเบื้องล่างนะครับ พระที่นั่งราเชนทรยานองค์นี้แหละครับที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าสร้างขึ้นในรัชกาลที่1นะครับเป็นพระราชยานไม้รูปทรงบุษบกแกะสลักลายปิดทองประดับกระจกทั้งองค์นะครับมีคานหาม4คานครับ ยานคานหามในกรณีที่เราเรียกว่าเป็นพระราชยานนั้นมีหลายขนาดต่างๆกันนะครับถ้าเป็นคานหาม2คานนั้นก็อาจจะเป็นพระเสลี่ยงเป็นพระราชยานกงพระเสลี่ยงกลีบบัวก็สุดแล้วแต่กรณีนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นพระยานมาศ3ลำคานนั้นก็จะมีคานหามขนาดใหญ่3คานด้วยกันซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางดังที่เราเห็นภาพไปเมื่อวานแล้ว